ว่าเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ แห่งบุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ จะผลิดอกออกผล เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นแก่ตน คือปัญญาพินิจพิจารณาดีแล้วว่า ทานที่เราให้ในบุคคลผู้หมดจด ด้วยศีล ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญาที่อบรม บ่มนิสัยใจของท่านมานั้น จะผลิดอกออกผลให้สำเร็จผล ดังที่ตนปรารถนาได้ แม้ในอดีตกาลนานมาสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ กิจเช่นนี้ ก็เกิดขึ้นมาแล้วในสมัยนั้น เมื่อคราวที่พระพุทธองค์เสด็จไปในที่ใด พระสงฆ์ทรงห้อมล้อม พระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก ออกรับบิณฑบาต แสดงพระธรรมเทศนา ชี้ทางออกบอกทางถูก ชักนำพาใจบุคคล ให้คลายจากความลุ่มหลง นำทางสู่ทางแห่งสวรรค์และพระนิพพาน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีปณิธานในการที่จะสานพระพุทธศาสนา สืบต่อให้ดำเนินไปบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่
เนี่ยรุ่นรุ่นกี่
เพื่อให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย แม้ระยะกาลเวลาล่วงมา สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ปีเข้าสู่ปี หกสิบห้า แล้ว ธรรมของพระองค์ยังคงเจริญ ธงชัยแห่งพระอรหันต์ยังโบกสะบัด เหมือนที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นในปัจจุบันนี้ อันมีพระเดชพระคุณ พระพรหมวัชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นต้นเป็นประธาน ได้นำพาคณะพระวิปัสสนาจารย์ เหล่านิสิตนักศึกษา ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานออกรักษาทานศรัทธา ที่เราชาวพุทธทั้งหลายได้นำมา ด้วยหวัง ให้เป็นเนื้อนาบุญของโลกต่อไป
อ๋อแกรับเป็นข้าว
สืบสานพระศาสนา ให้ท่านเหล่านี้รักษาวัดวาอาราม สืบทอดพระศาสนา องค์ผู้ให้อาหารชื่อว่าได้ให้อายุ
ตรงไหนมีคนสวยใส่ก็จะถ่ายตรงนี้แหละ
วันนี้พระสงฆ์ได้อายุแปดร้อยสี่สิบสอง ผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว อายุของท่านยืนยาวไกล ก็ขอจะให้อายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบต่อไปด้วย เพราะธรรมเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท เป็นผู้ประกาศพระศาสนาสืบต่อพระศาสนาของเรา ทำศาสนาให้คงอยู่ได้ ศาสนทายาทเป็นสิ่งสำคัญ
กรุณาขยับห่างๆหน่อยครับ
ที่จะทำให้ องค์ประกอบของศาสนานั้น ดำรงคงทั่วหน้าปี
เหยียบไปเหยียบ
ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงสัญญาไว้
ไป
อันนี้เป็นไป คนที่
สาธุ สาธุครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สิ่งที่ได้ยิน มีเปรียบ
สาธุ
เราเรียกว่า
สาธุครับ
มีสิ่งต่างๆ หูที่ได้ยิน เป็นสัมมาทิฏฐินะ
ไม่กล่องอะไร
หลายแท้ ขอในเด้อครับถ่ายหลายๆขอในเด้อครับ
หัก หักกองหลายครับ
เอ็ม ซี ยู ที วี นะครับ เอ็ม ซี ยู ที วี ช่องนู้น นะครับ พอยืนถ่ายอยู่เหมือนกันเลย ต้องพอยืนยืนถ่ายอยู่เหมือนกันเลยผม ถ่ายอยู่
สบายดีสบายดี
รับปัจจัยคอยสักครู่นะเจ้าค่ะ
รอได้
โอ้วันนี้แม่ใส่บาตร อ้าวก็มันสุดท้ายแล้วเนาะ
อันนี้นี่ปัจจัย
ปัจจัยรอสักครู่
เราจะจะ
ไม่จะพูด
แล้วจะ จะคุณรับปัจจัย
ไม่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 
อ่าใส่ใส่อ่าใส่เลยใส่เลย
ก็ยืนยืนถ่ายรูปคู่กับกับ
บังน้อยเปล่า
ยืนยืนถ่ายรูปกับอาจารย์ผอ ก็ยืน นี่
เอ้ยถ่ายก็ถ่ายแล้วแล้ว
ครับผม
สุดยอด
กับตึกผมแลนหน้าแลนหลังงงเลยเนี่ย ด้านนี้บาทใครนะ
บาทบาทหลวงพ่ออันนี้อันนี้เทบาทก่อนพ่อจะเอาอาหารในบาทไหม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว กลับวัดแล้ว ขึ้นสูงแท้
งวยด้วยเหรอผมอ่ะ
ระวังตกสูงนะ
เลขาร่องอำเภอผมไปซอยงาน อันนี้เลขาอำเภอป่วยหนักแล้ว ปอดติดเชื้อ ปอดติดเชื้อ
แสดงไงนะ
เออ
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวปวด